ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ การยื่นคำร้องเพื่อลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในการ ขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับในข้อที่8เนี่ย ผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดดังนี้นะครับ ซึ่งคำว่าผู้ปกครอง ก็หมายความว่าบิดามารดา หรือบุคคลอื่นที่อาศัยอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและเป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยเด็กแรกเกิดพักอาศัยรวมอยู่ด้วย นะครับนี่คือความหมายของคำว่าผู้ปกครองที่จะเป็นผู้ยื่นคำร้อง นะครับบิดามารดาหรือบุคคลอื่นก็ได้นะครับ โดยยื่นคำร้องเนี่ย ดังนี้นะครับวงเล็บ1ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในท้องถิ่นที่เด็กแรกเกิดได้พักอาศัยอยู่จริง นะครับเมื่อสักครู่เราพูดคุยไปแล้วนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็หมายถึงเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเป็นต้นนะครับ โดยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำเข้าข้อมูลผ่านระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดพร้อมดึงข้อมูลส่วนบุคคลจากเครื่องอ่านบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด โดยพร้อมเอกสารดังต่อไปนี้ นะครับนำให้เจ้าหน้าที่ยื่น ท้องถิ่นเนี่ยนะครับเมื่อยื่นคำร้องแล้วเนี่ยให้เจ้าหน้าที่นำข้อมูลเข้าระบบฐานข้อมูลโครงการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ พร้อมกับเอกสารวงเล็บกอไก่ก็คือแบบคำร้องขอลงทะเบียนดร01นะครับ วงเล็บขอไข่ก็คือแบบรับรองสถานะครัวเรือนดร02วงเล็บคอควายสูติบัตรเด็กแรกเกิด วงเล็บงองูบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์สมาร์ทการ์ดของผู้ปกครอง วงเล็บจอจานใบรับรองเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ ของสมาชิกในครัวเรือนทุกคนที่ประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัทนะครับ วงเล็บฉอชิงเอกสารหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบัตรหรือเอกสารอื่นใดที่แสดงสถานะ หรือตำแหน่งของผู้รับรองคนที่1และผู้รับรองคนที่2นะครับ วรรคต่อมาเนี่ยกรณีครัวเรือนที่มีรายได้น้อยที่สมาชิกมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนยกเว้นเด็กแรกเกิด ถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องยื่นแบบรับรองสถานะครัวเรือนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้นะครับแบบดร2เนี่ยแบบรับรองสถานะครัวเรือนถ้า กรณีครัวเรือนนี้เนี่ย มีผู้ที่มีรายได้น้อยที่มีสมาชิกในครัวเรือนทุกคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับยกเว้นบัตรแรกเด็กแรกเกิดนะครับไม่ต้องยื่นแบบรับรองสถานะครัวเรือน โดยท่านสามารถที่จะนำเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของทุกคนเนี่ยมาแสดงขณะที่ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนด้วยนะครับให้นำมาด้วยและก็ไม่ต้องใช้แบบรับรองสถานะครัวเรือนเลยนะครับ วงเล็บ2ให้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กก็ได้นะครับโดยให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน DOPA เสียก่อนก็คือท่านต้องไปยืนยันตัวตนที่ กรมการปกครองสำนักทะเบียนเสียก่อนนะครับสามารถยื่นคำร้องผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กได้ พร้อมกับแนบเอกสารในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อเป็นหลักฐานดังต่อไปนี้ กรณียื่นคำร้องผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กนะครับ หลักฐานที่จะต้องใช้ยื่นผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยวงเล็บ1นะครับเป็นรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือหลักฐานในการรับรองสถานะของครัวเรือนพร้อมภาพถ่ายบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรหรือเอกสารอื่นใดที่แสดงฐานะหรือตำแหน่งของผู้รับรองคนที่1คนที่2กรณีครัวเรือนที่มีรายได้น้อยที่สมาชิกมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนยกเว้นเด็กแรกเกิดไม่ต้องมีผู้รับรองสถานะครัวเรือนเช่นเดียวกันนะครับยื่นผ่านแอปพลิเคชันก็ไม่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ วงเล็บ2ใบรับรองเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ กรณีสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยมีรายได้น้อย ทุกคน กรณีเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือพนักงานบริษัทนะครับถ้า ทุกคนเนี่ยมีรายได้น้อยทุกคนนะครับ การยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน DOPA นั้นเนี่ยจะต้องมีการพิสูจน์ตัวตนก่อนในครั้งแรกณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่ผู้ปกครองเนี่ยจะยื่น ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันในครั้งแรกท่านต้องไปพิสูจน์ตัวตนเสียก่อนครั้งแรกณที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขต นะครับ